น็อตเนิร์ดไม่เคยขยับห้องเครื่องแห้งๆนะเห็นไหมใช้เป็นพยงพยางพลาสติกทุกอย่างไม่มีเกาะไม่มีแตะแล้ว mark เดิมจากศูนย์อยู่ครบใครกำลังหารถตู้ไว้ใช้งานนะครับผมนะแนะนำเป็นเวนจูรี่อยากได้สวยๆสภาพนี้แจ้งได้เลยแต่ขอแจ้งก่อนนะว่าสามสี่แปดหนึ่งอันนี้ลูกค้ามาดูอยู่อันนี้ตัวท็อปครับผมไฟลูกแก้วสองดวงนะประตูไฟฟ้าซ้ายขวาใหม่เลยอันนี้รู้สึกว่าจะเต็มตัวส่งมอบอ่ะใช่ด้วยนะเห็นไหมพวงมาลัยพร้อมเลยอยากได้สวยๆอย่างนี้เป็นไกด์ได้นะลูกค้าดูดิเบาะใหม่ๆเลยนะแล้วเบาะแท้ๆต้องยิงช็อตเวนจูรี่ เออหอมว่ะผมกระดุมอีกรอบคันนะครับผมนะสะอาดสะอ้านไอ้น้ำนี่ก็ของคนขับอยากได้รถสวยๆอย่างนี้ไม่ยากครับลูกค้าที่กฤษดามีให้เลือกเยอะแยะเลยมีเป็นสิบสิบคันสำหรับเวนจูรี่แต่ไปดูตามดูดูคลิปเอาแล้วกันวันนี้ไม่ไม่ไปแล้วรถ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 ตู้ไม่ไปแล้วป้ายฟ้าพันเก้าใช่ไหมหรือจะเป็น เอส ยู วี ภาษีปีหนึ่งก็สี่ห้าพันอยู่แต่คุณได้ถึงความคล่องตัวหนึ่งคุณได้ถึงเรื่องหน้าตาครับลูกค้า เอส ยู วี ไปที่ไหนใครก็มองและอย่างหนึ่งคือเท่เหมาะกับชายไทยใสเขาเรียกไงพ่อบ้านใจกล้าเช่นคันนี้เลย Isuzu MU-X นะครับผมนะกระจังหน้าก็เป็นโครเมียมแล้วไฟได้เป็น แอล อี ดี หลอดโปรเจคเตอร์ยกสูงตัดมงตัดหมอกมีให้อยู่เรียบร้อยนะครับผมและที่สำคัญนะครับลูกค้าไอ้สองคนนี้มันทำอะไรงานไม่ทำ เออมันจะดูถึงเขาทำงานช่างงั้นไปดูแล้วกันต่อคันนี้ความเดิมของเขาคือหนึ่งเลยช่องไฟเสมอกันนะไม่ชนหนักไปความเห็นไหมฝั่งขวาช่องไฟไล่ยาลาดยาวไปเลยลาดยาวเป็นเพื่อนกันลาดยาวถูกปะวะ
ลาดยาวหรือลาดยาว
เออลาดยาวกับลาดยาวก็สักอย่างอะยางยางก็ยาว คันนี้ได้เป็นสีขาวมุกนะครับลูกค้า มุกหรือโอโม่ แต่ไม่รู้แต่แถวบ้านผมเรียกขาวจั๊ว หน้าเจี๊ยด้วยอ่าเป็นไงล่าสุดจูบอกหน้าเจี๊ยแล้ว
มึงติดภาพลักษณ์นั้นไง
<laughs>
กวนตีนเข้ามาแม่ง
คันนี้ตรงกาบข้างนี่ตรงซุ้มล้อก็มีแต่งมาให้สีดำนะครับผมนะสวยๆมันจะได้ดูแบบไม่โล้นนะแม็กเดิมลายใหม่ของอีซูซุและยางนี่ดอกโคตรเต็มของบิสโตนนะนี่มาดูดิมาดูดอกใกล้ๆตรงเห็นไหม เด็กสิบสามมันสู้ไม่ได้เลยฮัลโหล
เฮ้ย
ไฟเลี้ยวที่มุมหูกระจกก็มีมาให้กันศาสตร์ตรงรุ่น Used for MU-X แล้วก็หลังคาเผื่อใครเป็นสายขนสายแบกสายพ็อปสายแคมปิ้งจัดได้พี่นะแล้วก็กดล็อกรถได้ด้วยอ้าวรีโมทมานี่เป็นไงครับผมนะรีโมทเจ้าของเก่าบอกเลยว่าวินเทจนิยมนะครับผมอย่างสวยนะครับผมบันลงบันไดมีให้ยกสูง ใช่กำลังจะไปถ่ายเน็ตของก่อนแล้วกันนะเพราะว่าเดี๋ยวรถไม่ค่อยอยู่หรอกเจ้านายชอบใช้เหลือเกิน
หมอช่วยเพื่อนผมด้วยครับหมอ
ข้างหลังเปิดขึ้นมาจุของได้เยอะครับลูกค้านั่นเนื่องจากเป็นรถ พี พี วี หรือว่า เอส ยู วี นั่นเองนะเข้าหัวน็อตก่อนเลยหัวน็อตโคตรมนโคตรสวยครับผมนี่ไม่กิบนะและพรมกระดุมรอบคันนี่ที่เก็บคงเก็บของอยู่และเบาะสามารถพับได้แถวสามพับได้ห้าสิบ ห้าสิบแถวที่สองพับได้หกสิบ สี่สิบนะพับไปดูฟ้าบราบเรียบฟ้าบราบเรียบเป็นไงสวยไหมเออขนของก็ได้เผื่อใครบอกเฮ้ยเวนจูรี่มึงแนะนำทุกคลิปเลยรถครอบครัว เอส ยู วี ก็มีเหมือนกันไม่ใช่ไม่มีด้านข้างนี่ก็มีเอ่อ power outlet ให้เพื่อต้องการชาร์จไฟหรือจะมีนี่รัดโครงรัดของซ้ายขวาเผื่อขนของด้านหลังไงก็ของจะไม่ต้องเด้งไปเด้งมาขึ้นลงซ้ายขวาขวาซ้ายลงขึ้น แอล หนึ่ง อาร์ หนึ่ง สามเหลี่ยม X ไม่ใช่ใช่ไหม ไม่ใช่กดสูตรใช่ไหมประตูเป็น keyless ด้วยนะครับผมประตูเป็น keyless ด้วยนะคันนี้ขึ้นมาเป็นปุ่ม push start เหยียบเบรกกดสตาร์ทได้เลยเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายเพราะว่าเราใช้ไดเกียว
เพราะใช้แล้วเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
เออคันนู้นไฟฟ้าไหม แต่ฝั่งนี้เป็นเบาะไฟฟ้าครับลูกค้านะแล้วก็เบาะเป็นเบาะหนังนะลายซิกแพคอ่าเห็นไหมตรงกลางจะมีซิกแพคให้แล้วเบาะยังใหม่ๆตึงๆอยู่เลยนะครับผมนะต่อในส่วนของพวงมาลัยกันหน่อยคันนี้นะครับผมพวงมาลัยก็ได้เป็น multifunction ฝั่งซ้ายมือจะเป็น entertainment ฝั่งขวามือจะเป็น cruise control ครับผมนะยังใหม่ๆอยู่เลยนะจับเป็นถนัดมืออยู่เลยนะนะตรงนี้ก็เป็นกระจกตัดแสงออโต้ครับผมนะชีพลาสติกยังไม่แกะเดิมจากโรงงานดูดิเห็นไหมบาร์โค้ดยังอยู่เลยบาร์โค้ดนะไม่ใช่บาร์โค้ดฮัลโหล เก๊เก็บโครงเก็บของทุกอย่างใช้งานได้ปกติไม่มีแตกหักแต่เปิดยากมากเลยเอาจริงอีซูซูตัวใหญ่มันเป็นแค่ทุกคันนั้นมันจะเป็น D-Max MU-X ตัวเนี้ยต้องกดเบาๆบางทีมันถึงจะขึ้นบางทีก็ไม่ขึ้นแต่ไม่มีแตกหักแน่นอน confirm ให้จอ touch screen ได้ครับลูกค้านะนี่มีเนโกตรง navigator ให้ครับผมแอร์ระบบออโต้เรียบร้อยเกียร์ออโต้แล้วก็กล้องถอยหลังชัดเจนมีเส้นบอกระยะทั้งหมดสามระดับก็คือระยะปลอดภัยระยะปานกลางแล้วก็ชนแล้ว ตอนนี้ก็มีสล็อตให้ครับผมนะก็คือจะมีเอ่อในส่วนของ ยู เอส บี เนาะ เอ ยู เอ็กซ์ นี่เห็นไหมแล้วตรงนี้ก็เป็น ยู เอส บี เหมือนกันสองลูกครับผมแล้วก็มีเบ้าสล็อตฟรีให้หนึ่งอันเผื่อจะไปติดตั้งพวกในส่วนของซับวูเฟอร์เครื่องทรงเครื่องเสียงเพิ่มเติมแล้วก็มี power outlet ให้เผื่อใครจะใช้เข้าปงเข้าป่าต้องใช้วางแก้วน้ำสองใบเก๊เก็บของแล้วก็ตรงนี้จะเป็นหนังนิ่มๆนะครับผมนะเออสวยงามข้างหน้าก็เป็นแอร์แบ็กเป็นเก๊เก็บของนะแล้วก็มี power outlet ซ่อนอยู่ด้านในและเก๊ด้านล่างก็ลึกอยู่เก็บเอกสารเอกสารคู่มือรถอะไรที่เป็นพลาสติกและเป็นยางไม่มีแตกไม่มีกรอบนะครับผม confirm แล้วก็พยางสองชั้นสามชั้นโอ้โหมันจะไม่ล้างรถเลยเหรอ
เฮ้ย
ไม่จริงนะครับลูกค้าคันนี้นะย้ำว่าคันนี้ยังไม่ได้ถ่ายเน็ตด้วยนะกำลังจะเอาไปถ่ายเนี่ยแต่ขอมารีวิวก่อนสนใจคอมเมนต์มาได้นะเดี๋ยวเปิดฝาห้องเครื่องให้ดูแต่ไปดูเบาะหลังกันก่อนสำหรับเบาะด้านหลังคันนี้นะครับตัวผมสูงเมตรเจ็ดสามหนักเจ็ดสิบเอ็ดนะเออถามว่านั่งสบายไหมก็โอเคนะเหลือประมาณสองกำปั้น headroom เหลือกระจกวิสัยทัศน์ตอนยาวไม่ต้องกลัวเมารถครับฮัลโหลแล้วก็มีจอหลังให้เผื่อลูกเดินทางไกลโอ้โหไม่ซีลยังไม่แกะเลย ใหม่จริงนะครับลูกค้าซีลยังไม่แกะแอร์ปรับแรงลมได้ปรับระดับได้นะครับผมแล้วก็มีที่พักแขนให้แป๊บนึงเออเหรออือทางออกมา
เฮ้ย
นั่งแล้วไหลไม่ตกไหลไม่ยกนะมีที่วางแก้วน้ำให้อีกสองใบนะและด้านล่างนี่มี ยู เอส บี ให้สองรูรวมถึงปลั๊กไฟบ้านนะครับเผื่อใครจะชาร์จบงชาร์จแบตชาร์จหม้อหุงข้าวได้หมดอ่ะคันนี้ตอบโจทย์ให้อย่างว่าเราครอบครัวทุกอย่างมันตอบโจทย์ให้หมดแล้วแล้วก็มีที่ห้อยน้ำปลาเชง maximum อยู่สี่กิโลนะครับผมนะรองรับน้ำหนักได้เยอะเลยไปดูห้องเครื่องกันหน่อยว่ามันใสกิ๊กหรือเปล่าสวยสวยเลยคันนี้ MU-X ใครหาอยู่จับได้พี่ไม่ผิดหวังแน่นอนแค่ยืนเฉยๆก็เห็นแล้วว่ามันมีเสน่ห์นะครับอ่ะมาเริ่มกันที่หัวน็อตกันเลยนี่น็อตเนิร์ดไม่เคยขยับห้องเครื่องแห้งๆนะเห็นไหมใช้เป็นพยงพยางพลาสติกทุกอย่างไม่มีกรอบไม่มีแตะแล้ว mark เดิมจากศูนย์อยู่ครบอันนี้ได้เป็นเครื่องพันเก้าด้วยอยากดูคันจริงไปที่ไหนมาที่นี่ได้เลยครับผมที่ดรีมคาร์ by กฤษดากู๊ดคาร์ครับผมดันรถดีๆจอดอยู่ที่นี่แหละครับ